รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดพลงกูกูดึงกูกาลาคบค้าใครจุงชูลา อ้างมีทองชูลา
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่บีตลาดโอ๊ะป่อย ชายแดนภาคตะวันตก ผู้ใหญ่บีเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลพระราชทานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมานะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
ครับ ครับผม
เป็นรางวัลอะไรครับผู้ใหญ่บีครับ
รางวัลกินรีทองคำฮะของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
โอ้ สุดยอดมากๆนะครับผมขอแตะแตะนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ฮะ
โอ้โหนี่นะครับผมรางวัลกินรีทองคำผมบอกเลยนะไม่ใช่ใครก็ได้นะผมที่จะได้รางวัลนี้นักธุรกิจด้านการท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะได้รางวัลนี้มามากๆเลยครับผมขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก่อนอื่นนะต้องขอขอบคุณนะเจ้าอาวาสนะฮะวัดป่าท่ามะขามแล้วก็ทหารชุดเฉพาะกิจทัพยาเสือทหารพรานที่ดูแลชายแดนนะดูแลพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอำเภอสวนผึ้งนะแล้วก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าในตลาดโอ๊ะป่อยทุกท่านรวมถึงบวรหมู่บ้านวัดโรงเรียนนะฮะแล้วก็สมาคมท่องเที่ยวอำเภอสวนผึ้งภาคส่วนราชการนะฮะโดยเฉพาะนายชนันอินทลักษณ์ในอำเภอสวนผึ้งนะครับแล้วก็ทุกๆท่านเลยฮะที่อำนวยความสะดวกแห่งนี้นะครับครับผม
โหสุดยอดมากเลยครับผม
ฮะ
ไหนๆวันนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกรบกวนผู้ใหญ่บีเนี่ยพาผมไปทัวร์ตลาดโอ๊ะป่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับผมจะพาน้องแฟรงค์ไปชิมอาหารอร่อยที่สุดในตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ
ได้เลยครับ
เชิญฮะน้องแฟรงค์มานี่เลยเดี๋ยวพาไปครับครับผม
เราไปกันดีกว่าครับผม ไปครับ
เชิญพี่น้องเที่ยวงานเรียกขวัญเที่ยวชมดูวัฒนธรรม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ขอขอเชิญทุกท่าน
อ๋อสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
ขนมแดกงาค่ะ
อะไรนะ
ขนมแดกงา
ขนมแดงงา
อ๋อขนมแดงงา
โอ้แล้วมันชื่อมีชื่อท้องถิ่นไหมครับ
นี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ขนมมีสิค่ะ
หมี่ซี
มีสิโอ้โหน่าน่าชิมซะแล้วเนี่ย
โห ต้องใช้วิธีเป็นการตำเอานะครับอันนี้
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะตำลองตำดูได้ไหมฮะ
ขอลองได้ไหมครับ
โอเคครับ
เอาเลย
เฮ้ยได้ออกกำลังกายแล้ว
ลองเลยครับ
โอ้โหหนึบมากเลยอ่ะหอมด้วยเนี่ย
โห
น้องแฟรงค์ลองหน่อยไหม
ขอลองหน่อยครับ
อ้าวได้เลยโอเค
ขอลองหน่อยครับผม
ฮะ อืมหอมมากเลยอ่ะ
ตำไปก็หอมไปนะครับ
เป็นไงใช่
ผมว่าผมเริ่มจะหมดแรงแล้วครับ
หมดแรงนะครับอ้าวลองดูฮะ
นี่ครับ มีจะชิมให้มั้งครับผมขอชิมได้ไหมครับ
อ๋อมีให้ชิมด้วยฮะ
โอ้
ขอชิมหน่อยฮะ นี่นะครับข้าวแดกงานะครับ
ข้าวแดกงา
โอ้โหหนึบตำได้กำลังเลยนะฮะ ต้องชิมซะหน่อยแล้วนะ
อื้อหือ
อืม
หวานมันอร่อยมากครับ
ครับ
หนึบหนึบอร่อยครับ
นี่นะครับข้าวแดกงานะฮะหรือว่ามีสี่นะครับมีที่ตลาดโอ๊ะป่อยเราที่เดียวเลยนะครับ
อืม
ครับขอบคุณมากนะครับ น้องแฟงครับเรายังมีอีกหลายร้านอย่าเพิ่งกินอิ่มนะ
โอ้โห
กินเยอะเลยเนี่ยแสดงว่าอร่อยจริง
ร้านแรกนี่แบบ สุดๆเลยครับผม
ครับเดี๋ยวเรามีขนมอุ้ยอุ้ยขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยไปเดี๋ยวผมพาไป
ไปดีกว่าครับ
โอเค น้องแฟงครับนี่นะฮะเรามาถึงร้านขนมอุ้ยอุ้ยนะฮะ
อุ๊ยอุ๊ย
ครับขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยแล้วครับ
อุ๊ยอุ๊ยนี่เป็นภาษามาจากอะไรอะครับผม
อุ้ยอุ้ยเนี่ยฮะมาจากภาษากะเหรี่ยงแปลว่าอร่อยมากๆเลยฮะ
อืมอร่อย มากๆอุ๊ยอุ๊ย
ครับเนี่ยต้องชิมดูแล้วฮะ
กลิ่นหอมแบบสุดๆเลยครับทุกคนครับ
นี่น้องแฟงครับอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะดูคอนโดแล้วกันอุ้ยปิ่นโตที่เรียงนี้แล้วกันฮะ
ปิ่นโตอุ๊ยอุ๊ย
ไม่พอครับ
ขออนุญาตชิมเลยครับ อื้อหือ
อือหื
อร่อยแบบอุ๊ยอุ๊ยเลยครับ
อ นี่นะฮะ จะหอมกะทินะฮะแล้วก็หยวกกล้วยเนี่ยเราแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยมันจะละลายไปเองเลยนะฮะ
แบบเปื่อยนิ่มมาเลยใช่ไหมครับ
โอ้อร่อยเนี่ย
สุดยอด
แล้วเรามีห่อห่อกลับบ้านนะครับ
อือหือ
เราใช้ถุงกระดาษ นะฮะที่นี่รักสิ่งแวดล้อม zero waste ครับ
กินต่อเนี่ยครับไม่ไหวแล้ว
กินต่อนะฮะอร่อยมาก
หยุดไม่ได้ครับ
อุ้ยกึ อุ้ยกึ ชุมชนตลาดโอ๊ะป่อย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเย้
ปรูลาปรูลาปรูปรูลา ปรูลา